อ่าเชิญครับ จะไลฟ์สดตอนกินอยู่ครับ
สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันเกิด Happy Birthday หกขวบของน้องโอโซนครับ
อ่า
ครับ
วันนี้จะมากินเค้กเป็นอันนี้นะซูเปอร์
อ่า
อ่า
เค้ก
แมนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปู
อะไรล่ะ
เค้กซูเปอร์แมน
สไปเดอร์แมนครับ
สไปเดอร์แมนน้องโอโซนหกปี
อ่า
อ่า
อืม
โอเคอะไรอะไรอีก
เนี่ย มีแค่หนึ่งชิ้นตัว
อืมกินดิครับ
ชิ้นเดียวนะ
อ่า
กินให้หมดนะ
เริ่มแล้วนะ
นะ
ครับเอาเลยลูก
ห้า
ใส่ให้มันดีๆ
สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป
อ่ะกิน
อ่าเกณฑ์อ่า
ยูทูบ ไปไล่ดู
เอ้ยบอกความเลย
อ่า เอออ่าให้ใครให้ใครอันนี้ให้ใคร
ไม่ไม่เป็นไรอาจจะ อาจจะดังในโลก
ให้ปูนะโอ
อาจจะดังก็ได้
้
อ่ะ
เลย
มัน
ยังไงให้
อร่อยเราก็พอ
ให้ปูกับย่าลูกอ่ะ
ปูอ่ะ
พอแล้วพอแล้ว
หนึ่ง
เปลี่ยนเป็นชื่อปั้นมันจะ
อ่า
โซนอ่ะ
ดังกว่า
พอแล้วเดี๋ยวปู่กับย่ากินด้วยกันนี่แหละ
ยิ้มหน่อย โซน
กินชามเดียวกันลูก
อ่า อ่า
โซนยิ้มหน่อยครับหนึ่งสองสาม
อ่ะหนูก็กินของหนู
อ่า
อาจจะ
ตอนนี้หนูจะตัดค่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเปิด
เอ อใจเย็นๆหนู
เดี๋ยว
เขาอาจจะ
จะกินละ
เดี๋ยวแม่เขาเก็บไว้ไหม
หนูตักนะฮะเดี๋ยวแม่ตักให้
อืมตัดตรงนี้เลยตัดตัดตรงนี้อืม
เดี๋ยวแม่ช่วยให้ตัก
เริ่มสามคน
อ่าตัดป
อืมู
ดอ่าเดี๋ยวรอจานก่อน
อืม
อร่อยไหมครับ
เอากินแล้วอร่อยไหมครับน่ะ อร่อยไหมครับ
เออ
วิธีการเยอะจริงๆนี่จำจำตะเปียกได้ไหมอย่างเดียวกันเลย
เอาเขาเลย
ตะเปียกก็
ไหนชามไหน
เดี๋ยวก่อนรอรอแม่ก่อนรอ
อ่ะ วางที่ตรง
ใจเย็น
แม่ก่อน
นั้นแหละ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
วางให้ใจเย็น
เอาลูกเอาลูก
ใจเย็นครับโอ
ๆอ่า
้
เดี๋ยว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 เอาหนึ่งสองสาม
อ่า
เออ
ค่อยค่อยค่อยเอ้ยเอาลูกอ่ะ
แล้วพี่โป่งกินยังอ่ะพี่โป่ง อ่ะที่เหลือยกไป
อ่ะ
อ่า
อ่าเดี๋ยวที่เหลือเรา
โอเค อ่า
เดี๋ยวที่เหลือเราค่อยไปกิน
นี่น้ำตาลนะเนี่ยลูกมันเป็นน้ำตาลกินได้นะ
ใจเย็นครับค่อยๆกิน
กินเลย
มันเป็นกิน
ป้อนพ่อหน่อยดิ
ยัง
ได้
เอาวางไว้ก่อนนะ
อืมเปิดแล้วเนี่ยเนี่ย
นะป้อนไปคำหนึ่งดิ
เอาแล้วของลุงเหลือล่ะให้ลุงเหลือยัง
อืม เหมือนกันเราไปป้องแล้ว
ตัด
เหลือตัดตัดใส่จานลงตัดจากจานพี่โป่งก็ได้
อีกไหม อ่า พี่ปั้นกินหมดแล้วใส่ตัดอีกหน่อยนึงเลยโซน
ใจเย็นใจเย็นท่าน
พี่ปันอร่อยไหมอร่อยไหม
โซน
อร่อย
พี่ปั้นเขากำลังไลฟ์สดอยู่นี่
อือหื อ
โอ้เนี่ยนะ
อ่ะ
โอ้โหโซนตักให้พี่ปั้นหน่อย
ที่จะเข้าสู่พิธีการตรงนี้อ่ะ
เบิ้ลเหรอไงล่ะอ่ะ
เอาอีกไหมเนี่ย
อ่า
ให้น้อง
เอาอีกไหมเนี่ย
ดูดิอ่ะ
เอ่อ
อ่ะตอน
เอาอีกไหม
เอาอีกไหม
โอ้โหตัดให้พี่ปั้นอีกก่อน
เอาอีกไหม
เอาอีกไหม
อีกอันหนึ่งหน่อยก่อนอ่ะ
อีกสักชิ้นไหม
อืม
เอาอีกไหม
อืม
เอาอีกอ่ะโอเค
เอาชิ้นเล็กๆครับ
อ่ะตัดพี่ปั้นหน่อยลูก
อืมเนี่ย
จัดเอง
ปั้นหลาย
เนี่ย นี่ไง
หลายกระดาษแล้วเนี่ย
อ่ะ
เอาชิ้นเล็กๆครับนะ
ตัดให้พี่ปั้น
เล็กหน่อยเล็กหน่อยพี่ปั้นเยอะเยอะเยอะแล้ว
เอา
อ่านะขนาดนั้นนะ
โอเคนั่นแหละ
เออ
กดลงไป
โอ้ย
เลย
อ่าพี่ปั้นอาจารย์มา เอา
เอามีดยังไงล่ะมีดช้อนหน่อยสิ
เอามีดเหรอเอามีดช้อนใส่ดิลูก
เอามาใกล้ๆลูก
เปิดไปแล้ว
อืม
อ่า
เอา
อ่าอ่า
เนี่ย
ไม่ใช่ช้อนช้อนตูดมึงอ่ะอ่า
จับจับจับจาน
เละ
อ่า
เละ
อ่า
เอาหนึ่งสองสาม
เออ ว่าเอออ่
อ่า
เออ
าอ่าโอเคโอ
โอเค
อ่า
เคเอาวางเอามีดวางเลยลูกไม่ต้องแล้ว
ใช้ได้ใช้ได้
ไล่อีกไหม
ให้พ่อ
เดี๋ยวให้แม่เอาไปเลย
อ้าว
อัน
ไล่
ปล่อยเลย
นี้ของ
อีกว่าไล่
ลูกหนูปล่อยมือ
อันนี้ของ
ก่อนเก็บไว้
เลยลูก
โอโซน
ก่อนนะยังไม่กินเก็บไว้
ปล่อยมีดวางไว้
เอาวางไว้
ให้พ่อ
ก่อน
ลูกอ่ะ
นะ
อันนี้
อ่ะ
ให้พ่อนะเอา
ของโอโซนลูกอ่ะ
อ่ะพูดพูด
อันนี้นะ
พูดต่อ
พอกินเช้าใช่ไหม อิ่ม
อาโซน
เดี๋ยวให้พ่อ
อ่าปั้น
อันนี้ไง
ปั้น
ก็คือไง
ข้าวปั้นอวยพรน้องโอโซนยัง
โอ้โห
หลังหลังจากกินเค้กเสร็จอ่ะ
โอ้ใจเย็นลูกค่อยๆกิน
โอ้
ฮะ
ใจเย็นใจเย็นครับ
ไอ้ที่วัน ที่วันเกิดตัวเองไม่เห็นละอ๋อใจเย็นใจเย็น
พอแล้ว
พอแล้วเต็มคอ
เอา
ไม่
โอ้ย
เต็มเต็มทีกัน
พอแล้วนะ อ่าเสร็จ
เอ๊ะ
เอานี่อิ่มแล้วเดี๋ยวจะได้
อร่อยไหมลูก
เวลาคนไปล้างเขาจะ
วันนี้อร่อยแล้วโห
อร่อยไหม ไปบอกป้าอ้อยเลย
อร่อยแล้ว วันนี้
วันนี้
อร่อยแล้ว
ครับ
อิ่มแล้วเด็กบอก
แต่เอาไว้พรุ่งนี้เช้านะ
<laughs>
เอาไว้พรุ่งนี้เช้า
อิ่มแล้วใช่ไหม
อิ่มแล้วนะ
ให้พึ่งย้ายเช้าทำอะไร
พรุ่งนี้ เอาไว้กินพรุ่งนี้เช้านะเจอกันนะบ๊ายบาย
เช้ากินก่อนไปโรงเรียน
บ๊ายบาย
อ่ากินกินก่อนไป
จบ
คุณนายดู
โรงเรียนนะบ๊ายบาย
กูไนท์
กูไนท์
บาย
บอกอีก